ครับ ก็ต่อจากคราวที่แล้วก็คือการใช้ไตรโคเดอร์มาให้เกิดอรรถประโยชน์สูงสุดนะในทุเรียน ผมบอกแล้วว่า เออ เราต้องเข้าใจทุกเรื่อง เข้าใจต้นไม้ ดูแลต้นไม้ให้มันดีปุ๊บเข้าใจไตรโคเดอร์มา นะว่าไตรโคเดอร์มาเป็นไงแล้วเราก็ลองทำดู แล้วเราก็จะเข้าใจทุกอย่าง เสร็จแล้ว เรามีตัวคุม เรียบร้อยแล้ว เราจะต้องทำให้ ทุเรียนมีความต้านทานโรค เห็นไหม ทำยังไงทุเรียนมีความต้านทานโรค นะ ก็คือ ช่วงที่เรากำลังคุมอยู่อะไรอยู่เนี่ยนะ นะฮะเราต้องทำให้น้ำเลี้ยงที่ ทุเรียนเนี่ยมันปรุงเสร็จเนี่ย มันส่งไปทุกส่วนเนี่ยเป็นพิษต่อเชื้อรา ไฟท็อป เพราะไฟท็อปเนี่ยมันกินของเป็น เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นในของเป็นในท่อน้ำเลี้ยงในอะไรเนี่ยนะ นะ เออ ไฟท็อปมันจะแทรกเข้าไปกิน แล้วเป็นการทำลาย host ที่มันอยู่อาศัยอยู่ นะเราก็ต้องทำให้เนื้อไม้เอ้ยไอ้น้ำเลี้ยงของต้นไม้เนี่ยมันเป็นพิษต่อ ไฟท็อป แต่มันไม่เป็นพิษแบบรุนแรงเป็นพิษอ่อนๆ วิธีการทั่วๆไปก็คือ inject พ่นหรือ inject ลงดิน inject ก็คือเจาะรูแล้ว อัดน้ำยาเข้าไปในต้นต้น ซึ่งผมไม่แนะนำ inject ลงดินผมก็ไม่แนะนำ นะผมแนะนำให้พ่นทางใบ นะการพ่น phosphoric acid นะ ยี่ห้อที่ผมแนะนำ เราได้ผลดีที่สุดก็คือโฟลีอาฟอส สี่ร้อยหรือห้าร้อยผมจำไม่ได้ ที่เขามาพ่นทางใบ นะครับผสมน้ำแล้วพ่นเลยไม่ต้องผสมอะไรนะฮะ แล้วขอเป็นน้ำที่สะอาด พ่นทางใบแล้วเวลาพ่นพ่นใต้ใบ วันที่จะพ่นขอให้เป็นวันที่เช้าวันที่ อากาศเปิด แสงแดดจัดปุ๊บเนี่ยท่านพ่นเลยฮะ พอพ่นปั๊บเนี่ยแล้วพ่นเป็นละอองหมอกแบบที่ผมบอกพ่นผ่านๆไม่ต้องพ่นเป็นจนกระทั่งมันน้ำมันหยด ให้มันเกาะแบบละอองหมอกพอแล้ว เหลือเฟือเลย นะ ขอใช้คำพูดนี้อีกคำพูดขอเอ่อคำพูดเดิมอีกทีหนึ่งนะแล้วขอโทษด้วยก็คืออย่างโง่ที่จะเสียเงินเยอะ ก็คือพ่นแบบโอ้โหยังกับฝนตกนะ นะครับ พ่นให้เข้าใต้ใบทุกส่วนเลย ของต้นเลยกิ่งก้านพ่นได้นะฮะพ่นแล้วเดินผ่านเร็วๆ นะครับโฟเลียฟอสพอมัน ปุ๊บนี่นะฮะพอมัน absorb เข้าไปปั๊บนี่นะพอเจอแสงแดดปุ๊บ สารอาหารที่มันปรุงเป็นน้ำตาลหรือแล้วเปลี่ยนเป็นคาร์โบไฮเดรตก่อนจะเคลื่อนย้ายมาเนี่ยนะฮะ นะฮะพวกนี้มันจะไปเปลี่ยน phosphoric acid อะ ทำให้ สารอาหารที่มันจะเอามาเปลี่ยนเป็นส่วนต่างๆหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ มันเป็นพิษต่อ พวกเชื้อราต่างๆนะฮะ แล้ววิธีวิธีการนี้เป็นวิธีการที่พวกผมทดลองแล้วได้ผลที่สุด ยี่ห้ออาร์เอหรืออะไรก็ยังสู้โฟลิอาฟอสไม่ได้ นะ งานนี้ผมเช็คกันร่วมร่วมร่วมปี แล้วโฟลิอาฟอสเนี่ยมันก็คือสารอาหารที่ไปเร่ง การแตกราก การทำให้รากมีความต้านทาน โรค เข้าใจนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ ให้พวกเราได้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 มีความรู้เรื่อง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  phosphoric acid นะ นะแล้วผมย้ำก็คือผมไม่มีอะไรที่บริษัทเข้ามาจ้างผมอันไหนดีผมก็จะพูด นะ ว่าตัวที่ให้คุณภาพดีที่สุดก็คือโฟลิอาฟอสของบริษัทกรีนลีฟ โอเคนะครับ ครับผม